หน้าที่ของดวงจันทร์ที่ตื่นขึ้นก็คือการพุ่งเข้ามาชนโลก และอีกหนึ่งอย่างที่มันสามารถทำได้ก็คือการปล่อยสัตว์ประหลาดดวงจันทร์เข้ามาบุกโลก และวันนี้ ผมจะมาเป็นพวกเดียวกับพวกดวงดาวที่ตื่นขึ้นนั่นเอง <laughs> วันนี้เรามาลองดูนะครับ ผมเห็นว่ามันสามารถทำได้นะ ก่อนจะไปเปลี่ยนร่างกันเดี๋ยวผมขออนุญาตดูตรงนี้ก่อนผมขาดอะไรไปบ้างวะเนี่ย มี My Ending เหรอ My Ending นี่น่าจะเป็นดวงอังคารมาชนโลกหรือเปล่านะครับ น่าจะยังไม่ได้ลองทำดู แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ Pluto Awaken ครับ Pluto ก็คือดาวที่เลยจากดาวอังคารไปอีกคือดาวพลูโตสามารถตื่นขึ้นได้นะครับ รู้สึกจะทำเหลือแค่นี้ นอกนั้นเขาเรียกว่าสำเร็จหมดแล้วนะครับผม <laughs> โอเคตอนนี้ประตูกำลังจะเปิดไอ้พวกมนุษย์มันกำลังจะออกมา เพราะฉะนั้นฉันจะกลายเป็นพวกสัตว์ประหลาดของดวงจันทร์กันดีกว่าท่านผู้ชม มันสามารถทำได้นะครับ โดยเรากินมูลจุ้ยเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมมาขุดก่อน อันนี้ผมเพิ่งเข้ามาเลยนะท่านผู้ชม โอเค สั่นอีกแล้ว โอเคนะไงคนออกมาจากห้องนิรภัยแล้วครับ <laughs> ออกมาก็เท่านั้น เดี๋ยวขอขุดก่อน โอเค น่าจะใช้อันเดียวก็สามารถเปลี่ยนร่างได้แล้วนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนร่างเนี่ยต้องใช้ Robux นะครับ นี่เลยต้องใช้ Robux ในการนี่กินกิน <laughs> พอกินเสร็จเราก็เลือกได้เลยครับ จะเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมลองเป็นทุกตัวเลยแล้วกัน เอาตัวแรกก่อนเลย นี่ แล้วเราจะ <laughs> มาแล้วเฮ้ยแล้วเราสามารถทำอะไรได้ โจมตีได้เหรอ เฮ้ย นี่นี่โอ้โจมตีได้โจมตีได้ นี่นี่นี่โจมตีโจมตีแต่ว่ามันกากมากเลยตัวเนี้ย คือมันกินได้ก็จริงครับเฮ้ยมันขึ้นไปข้างบนเลยนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่อย่ายิงอย่ายิงอ้า <laughs> โหตัวนี้กากมากท่านผู้ชม work ครับไอตัวเมื่อกี้ไม่ work อุ้ยเขาขึ้นไปข้างบนกันเหรออ๋อแล้วจะไปขึ้นไปขุดดวงจันทร์เขาไม่รู้เหรอว่าข้างล่างก็ขุดได้อะ <laughs> ขึ้นไปขุดอะไรข้างบนวะน่ะโอเคเนี่ยมันขุดตรงนี้ก็ขุดได้นะครับไหนเดี๋ยวขอขึ้นไปด้วยดิแล้วค่อยเปลี่ยนร่างข้างบนดีกว่าแสดงว่าข้างบนคนเยอะสินะ มาเล่นกับลูกพี่ดวงจันทร์ของฉันได้ยังไง ดวงจันทร์ก็คือลูกพี่ของฉันนี่ไงขึ้นมาขุดกันจริงๆด้วยจริงๆขุดข้างล่างได้เลยครับไม่จำเป็นต้องขึ้นมาข้างบนขึ้นมาเสียเวลามากเลยเนี่ยผมไม่ได้มากันเยอะหรอมากันแค่นิดเดียวเองเอาไหนลองกินดูก่อนอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับตรงนี้ กินกินเมื่อมนุษย์อยากกลายเดี๋ยวเรากลายเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยอะไรอ๋อต้องซื้อ 95 Robux ครับโอเคมันต้องเสีย Robux นะครับไอตัวแรกเนี่ยไม่เสียนะท่านผู้ชมนี่ อ๋อคือกลายเป็นไอตัวดวงจันทร์ที่เรายิงกันอยู่ทุกครั้งนั่นเองโอเคแล้วก็นี่ก็ทุบทุบมันไม่แรงเท่าไหร่เลยว่ะเอาดาบออกมาได้วะ <laughs> มานี่เลยฉันจะกินแก นี่ไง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 เรานี่ไงเรากินกินกินอุ้ยก็กัดแรงอยู่กัดแรงอยู่กัดแรงอยู่ <laughs> ยังไงมานี่ดิมานี่ดิไม่มีปืนเหรอไม่มีปืนเหรอจะมาขุดลูกพี่ฉันเหรอเอ้ยทำไมตัวนี้กินไม่ได้วะเนี่ยกินตัวนี้ก็ได้วะกินตัวนี้เอาดาบเอาโอ้โหไอ้ดาบแค่นี้เอามาฟันฉันไม่ได้หรอกเอาดาบแค่นี้มาฟันฉันไม่ได้หรอก <laughs> เอาหรอกแค่นี้มาฟันฉันไม่ได้หรอกบังอาจมาขุดลูกพี่ดวงจันทร์ของฉันเหรอฮะมันก็คือไอตัวที่2 95 Robux ก็คือกลายเป็นไอตัวที่เรา ยิงกันประจำนั่นแหละครับผมที่เกิดข้างล่างอะนะอันนี้เราเอาขึ้นมาเกิดข้างบนแล้วจะตายแล้วอ๋อแสดงว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันกลายเป็นไอตัวยักษ์แน่ๆเลยผมเคยเจออยู่รอบนึงในคลิปหนึ่งครับน่าจะเป็น คลิปโลกตื่นขึ้นมั้งนะครับอันนั้นผมก็เคยเจออยู่รอบหนึ่งที่มันเป็นแบบตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะครับตรงนี้โอ้โหแต่ผมจะตายแล้วว่ะโอ้โหไม่รอดอ๋อ <laughs> เฮ้ยโอ้โห95 Robux เล่นได้แค่นี้เองเหรอคือกลายเป็นมนุษย์ไอ้ monster ของดวงจันทร์ได้แค่นั้นเลยโอเคงั้นรอบนี้ลองมาเป็นตัวใหญ่กันบ้างครับเป็นตัวใหญ่คิดว่าน่าจะอลังการกว่าเดิมนะแต่ว่ามันน่าจะใช้ Robux ใช้ Robux เยอะป่ะวะเนี่ยลองดูก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้โอ้ย200เลยเหรอ220 Robux ครับลองดูเพื่อท่านผู้ชมเพื่ออยากใครอยากซื้อมามาแล้วนี่ <laughs> นี่ไงอุ้ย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 แต่เลือดเยอะอุ้ยแต่มันยิงอ่ะอย่ายิง โอ้ยอย่ายิงนี่ไงบอกว่าอย่ายิงอย่ายิง อุ้ยมัน200แป๊บเดียวจะเล่นแป๊บเดียวเองนะเนี่ยนี่ไงมันต่อยทีครึ่งหลอดก็จริงนะ กูแต่เจอปืน1 ล้านนัดเข้าไปมันไม่ไหวเจอโอ้โหเลือดเหลือ 10,000 แล้วยังได้อยู่ไอ้ปืนไอ้เล่นไอ้ปืนก่อนเล่นไอ้ตัวปืนก่อนเล่นไอ้ตัวปืนเล่นไอ้ตัวปืนก่อนไหนไอ้ตัวปืนอีกวะเนี่ยมันยิงมันกันเหลือเกินเอานี่ไป นี่ <laughs> ถือกิ่งไม้มามีเลือดอยู่ 20,000 ป่ะวะไม่แน่ใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครมันยิงวะมันยิงจากข้างบนเฮ้ย ได้2 คิวเองกำลังจะตายแล้วท่านผู้ชม โอ้โหแล้วมันเดินยากเหลือเกินมันไม่เดินให้เลยเนี่ยท่านผู้ชมแล้วกด reset นี่คือตายเลยเหรอแย่แล้วแย่แล้วลองกด reset ดิ reset ก็คือจบเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยมันมีคนเปลี่ยนร่างมัน <laughs> เฮ้ยมันมีคนเปลี่ยนร่างเป็นพี่บึกว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเสียยอมเสีย200 Robux เป็นผมเหรอ <laughs> อยากเล่นบ้างเหรอมาแล้วมาแล้วพี่บึกมา โอ้มีเลือด 30,000 จริงด้วยว่ะโอ้เยอะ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  ผมต้องไปซื้อปืนมายิงบ้างแล้ว เนี่ยถ้ามันอยู่กับคนเยอะๆแม่งแป๊บเดียวตายไม่คุ้มเลย ยิงได้ทุกคน นี่ไงระวังระวังมันด้วยไม่ยิงยิงยิงแป๊บเดียวตาย <laughs> เอานี่ไปกินเอานี่ไปกินเลยเรียบร้อย โอ้โหโคตรไม่คุ้มเลย200 Robux แม่งเล่นไม่ถึง1 นาที <laughs> ไม่คุ้มจัดเลยอันนี้ท่านผู้ชมอย่าซื้อนะเฮ้ยตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะมาชนโลกเดี๋ยว มันจะต้องมีคนไปยิงแน่เลยผมจะช่วยดวงอาทิตย์เพราะว่าผมเป็นพวกเดียวกับพวก <laughs> ดวงดาวที่ตื่นขึ้น โอ้มันปกป้องโลกไว้เรียบร้อยอุ้ยมันยิงแล้วนี่อันนี้ยิงยังอ่ะยิงแล้วเหรอเฮ้ยอย่าทำดวงอาทิตย์ฉัน ยิงแล้วแน่เลยโอ้เรียบร้อย โอ้โห ไม่ทัน <laughs> จะช่วยดวงอาทิตย์ซะหน่อยช่วยไม่ทันนะผู้ชม เรียบร้อยดวงอาทิตย์ระเบิดไปแล้วครับโอ้แต่โลกมันมีโดมว่ะโดม <laughs> ผมชอบโดมของโลกมากเลยนะเท่ดีเหมือนกันนะครับตรงนี้อ้าวดีเลยเมื่อดวงอาทิตย์หายไปแล้วทีนี้ก็มีดวง <laughs> มีสัตว์ประหลาดดวงจันทร์อย่างฉันอยู่ไงไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันโอ้โหมันอยู่กันโคตรเยอะอะผมแปลงร่างตัวนี้ ผมเรียบร้อยแน่ผมบอกเลยผมไปหวันแน่ <laughs> ผมบอกเลยผมไปหวันแน่แต่ผมก็จะเปลี่ยนนะครับในระหว่างมืดๆแบบนี้นี่มันแปลงข้างในได้ใช่ไหมท่านผู้ชมเฮ้ยมันแปลงนี้เลยแล้วกันผมเอาตรงนี้เลย ผมใส่ตรงนี้เลยการเปลี่ยนร่างเป็นนี่มาแล้วอ๋อหรือว่ามันเป็นได้ถาวรวะ เปลี่ยนร่างได้ถาวรนะคือแบบไม่ต้องเสีย Robux อีกต่อไปแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะนี่ไหนนี่ไงกินดิกินดิ <laughs> กินดิครับกินดิครับนี่ไงกินดิครับโอ้ เฮ้ยอย่างนี้ถ้าผมแปลงร่างเป็นตัวใหญ่อะถ้าผมแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ได้ไหมเดี๋ยวลองไปไอ้นี่ก่อนครับลองไปเอา moon juice มาก่อนว่าแต่ผมคิดว่าถ้าแปลงร่างเป็นตัวใหญ่เลยน่าจะไม่ได้มั้งตรงนี้ลองดูก่อนครับเผื่อแปลงร่างได้ถาวรนะถ้าแปลงร่างได้ถาวรนี่โคตรเจ๋งเลยนะ <laughs> ก็ดีอ่ะเอ้ยหรือว่าได้วะลองดูก่อนครับง่อมง่อมง่อมแปลงร่างเฮ้ยจริงด้วย <laughs> โอ้ยอุ้ยอุ้ยกลับมาแล้วอ้าวอ้าว <laughs> โอ้ยแปลงร่างได้ถาวรเหรอเอ้ยโคตรดีเลยอุ้ยลุกขึ้นมาก่อนเร็วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมานั่นพ่อเรากำลังเดินทางมาที่ดวงจันทร์เอ้ยมันลุกไม่ได้วู้ <laughs> ลอยไปไหนวะเนี่ยเอ้ย reset ก่อนถ้าแปลงร่างได้ถาวรนี้ก็ถือว่าดีนะเนี่ยอันนี้คือเราใช้ได้แบบถาวรเลยนี่หว่าท่านผู้ชมตอนแรกผมนึกว่าซื้อหนึ่งครั้ง <laughs> ซื้อหนึ่งครั้งใช้ได้แค่หนึ่งครั้งครับอันนี้คือใช้ได้ถาวรนะเลยถือว่าเจ๋งเลยครับโอเคผมมีแผนแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขุด moon juice ไปใช่ไหมอันนี้มันเราสามารถทำให้เราเปลี่ยนร่างได้ใช่ไหมอันนี้นะครับแต่ว่าเราจะยังไม่เปลี่ยนตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนตอนที่คนอยู่ในบังเกอร์กันครับตอนที่สึนามิเสร็จใช่ไหมแล้วเราค่อยกระโดดลงยานไปนะครับเพราะว่าหลังจากสึนามิ เขาเรียกว่าผ่านโลกไปแล้วเนี่ยประตูของบังเกอร์มันจะเปิดขึ้นนะครับแล้วเราก็จะสามารถเข้าไปได้ลงไปเลยลงไปเลยนะครับแล้วก็เข้าไปอยู่ในบังเกอร์แล้วเดี๋ยวลองซ่อนไว้สักอันหนึ่งที่มันจะมีที่ซ่อนป่าวะเนี่ยผมกลัวเจอคนเห็นแล้วมันก็หยิบไปอะดิอ๋อมันเอาออกจากมือไม่ได้มันซ่อนไม่ได้โอเคงั้นเราเปลี่ยนภารกิจก่อนผมไปหาพ่อผมกันดีกว่า <laughs> พ่อผมก็คือดวงจันทร์ผมจะเขาเรียกว่าอยู่บนหัวพ่อผมแล้วก็จะไปพุ่งชนโลกไงเฮ้ยนั่นมีใครยิงจรวดป่ะวะเนี่ยนั่นอะไรแดงๆอ่ะจรวดเหรอถ้าตามในแอนิเมชันนะครับไอตัว monster ที่เราเปลี่ยนร่างกันเนี่ยมันจะออกมาจากปากดวงจันทร์เลยนะครับแล้วก็มาบุกโลกนั่นเองมาทำลายโลกนะครับผมโอเคแต่ว่าวันนี้เราจะไปอยู่บนหัวพ่อเราครับแล้วเราก็จะไปพุ่งไปชนโลกด้วยกันนะพ่อนะตอนแรกจะใช้แผนบังเกอร์นะครับขังคนไว้ในบังเกอร์แล้วก็เปลี่ยนร่างในนั้นนะครับคิดว่าน่าจะไม่ได้ผลแล้ว น่าจะยากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเรามาอยู่บนหัวพ่อเราแล้วก็เปลี่ยนร่างบนหัวพ่อเราดีกว่าพ่อผมขออยู่ด้วยเปลี่ยนร่างเลยละกัน มาเอาเป็นตัวใหญ่เลยนะ เพราะว่าไอ้พวกนี้ยังไม่มีปืนอยู่แล้วอ้าวเฮ้ยไม่ได้เหรออ๋อเปลี่ยนได้แค่เป็นตัวเล็กอย่างเดียวตัวใหญ่เปลี่ยนไม่ได้โอเคเข้าใจแล้วเอ้ยมาอยู่บนหัวพ่อฉันทำไมอะ <laughs> แกบังอาจมาอยู่หัวพ่อฉันเหรอมานี่สินี่ไงแบบมาดิเฮ้ยทำไมมันมีดาบมันมีดาบรุนแรงอะมันมีดาบรุนแรงอะเฮ้ยอย่า <laughs> ทำไมมีดาบโหดได้อะนี่ไง <laughs> บังอาจมาเล่นบนหัวพ่อฉันอย่างนั้นเหรอก็ต้องเจอนี่ไปโอเคกลับไปบนหัวพ่อก่อนเฮ้ยผมรู้แล้วนะผู้ชมเดี๋ยวผมรอไอ้นี้ดีกว่านะครับรอหลังจากที่ดวงจันทร์ชนโลกใช่ไหมแล้วทุกอย่างมันจะสงบสุขตอนนั้นแหละครับผมจะลงไปเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่คิดว่าน่าจะเปลี่ยนได้นะครับหลังจากดวงจันทร์มาชนโลกนะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ <laughs> ออกมาเนี่ยมันมีคนเยอะอยู่แล้วนะครับอยู่ข้างล่างผมคิดว่าตอนที่ดวงจันทร์ชนโลกเสร็จนะครับแล้วโลกกลับมาเละเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะลงไปกระตืบคนได้แบบเป็นฝูงๆนะครับผมเพราะว่าพวกเขาน่าจะยังไม่มีปืนคนที่มีปืนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมาจากด่านที่แล้วครับก็เลยมีปืนโอเคดวงจันทร์ชนโลกแล้วครับและทีนี้ไอ้ลำแสงระเบิดอันนี้มันก็จะเขาเรียกว่า <laughs> ฆ่าทุกสิ่งนั่นเองนะครับผมที่ยังอยู่ บนพื้นดินนั่นเองและเราก็จะรอลำแสงนี้หายไปแล้วก็ไปลงรออยู่หน้าประตูท่านผู้ชม <laughs> รอหน้าประตูเลยแล้วก็รอเขาเรียกว่าเปลี่ยนร่างเลยโอเคจังหวะนี้แหละเดี๋ยวผมจะลงไปรอหน้าประตู <laughs> น่าจะเปลี่ยนร่างได้แล้วมั้งผมคิดว่าผมมีบุญจุ้ยอยู่นะครับผมไม่ต้องไปขุดกับดวงจันทร์ก็ได้นะนี่เลยคนก็อยู่ในห้องน่าจะอยู่ในห้องกันเต็มเลยนะเฮ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ยแต่ทำไมเขามีปืนลำแสงไอ้นี่ด้วยวะเนี่ยดูดิเฮ้ยคนนี้เหรอไอคนนี้มีปืน โอ้ยแม่งมีปืนแบบปืนเพิ่งซื้อมาจากตรงนี้แน่เลยอะโอเคมีปืนฉันก็ไม่กลัวบอกเลยมีปืนฉันก็ไม่กลัวเฮ้ยประตูจะเปิดแล้ว <laughs> ประตูจะเปิดแล้วอย่างนั้นเหรอไม่รู้ว่าเปลี่ยนร่างได้หรือเปล่านะตัวใหญ่อะท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจเลยอะเดี๋ยวผมรอก่อนอ๋อมันยังเปลี่ยนร่างไม่ได้เหรอเหมือนจะยังเปลี่ยนร่างไม่ได้ไงก็ไม่รู้เนี่ยมันบอกว่าอะไรไปเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าจะเริ่มเกมเร็วเกินไปนะครับมันยังใช้เปลี่ยนร่างเป็นตัวใหญ่ไม่ได้เว้ยโอ้โหน่าเสียดายเนาะ <laughs> มันต้องไปเปลี่ยนตอนไหนอะโหแต่น่าเสียดายนะท่านผู้ชมที่เราเปลี่ยนร่างเร็วไม่ได้นะครับอันนี้น่าเสียดายมากเพราะฉะนั้นผมจะไม่เปลี่ยนร่างเร็วแล้วผมจะเปลี่ยนร่างมันตรงนี้แหละดักคนเลย <laughs> จะมาระเบิดดาวพฤหัสอย่างนั้นเหรองั้นก็ต้องเจอพี่บึกหน่อยแล้วกันมาแล้ว นี่เอานี่ไปกิน <laughs> มาเลยยิงเข้าไปเฮ้ยทำไมเลือดของผมมีแค่ 14,000 เองอะทำไมมีคนนั้นมี 30,000 เลยวะมีโคตรน้อยเลยอะโอ้ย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  โอ้ยโอ้โหรถติดตูดรถติดตูด ทำไมรถมันเข้าไปอยู่ในตูดก็ไม่ได้ลุกขึ้นแล้วโหกว่าจะลุกขึ้นโอ้โอ้ <laughs> ช่วยด้วย ดาวพฤหัส ช่วยด้วยโอ้มันเดินยากมากเลยเนี่ยท่านผู้ชมเดินโคตรยากอะเดินแบบเดินยากมากท่านผู้ชมไอ้ไททันเนี่ยเดินไม่ไปเดินเป็น moonwalk เลยตอนเนี้ยเฮ้ยผมมีวิธีเดินเร็วผมมีวิธีเดินเร็วอะมีวิธีเดินเร็ว <laughs> moonwalk moonwalk เดินเร็วเดินเร็ว นี่มาแล้วมาแล้วเดินเร็วปะล่ะเดินเร็วปะล่ะ เขาเรียกว่าเป็นสูตรเดินเร็วสูตรเดินเร็ว <laughs> สูตรเดินเร็วไงเล่าเนาะนี่ไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่หลบหลบเขาเรียกว่าจุกจุก โอ้โหหลบยังหลบไม่ค่อยได้เลยว่ะโอ้ยเรียบร้อยไปแล้ว อ่ะโอเควันนี้มาลองเปลี่ยนร่างเป็นพวก สัตว์ประหลาดดวงจันทร์กันนั่นเองนะครับผมตอนแรกนึกว่ากดเปลี่ยนร่างได้ครั้งเดียวนะอันนี้เราสามารถเปลี่ยนร่างได้เรื่อยๆเลยแต่ว่ามันจะมี cooldown อยู่นะครับอย่างตัวใหญ่ cooldown 500 วิเนี่ย cooldown นานอยู่ครับแต่ไอตัวเล็กๆนี่คือสามารถเปลี่ยนร่างได้เลยนะครับผมโอเคก็ลองไปซื้อมาเล่นกันได้ถ้าใครอยากเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ประหลาดดวงจันทร์นะครับผมอย่างวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเลยกันนะครับ